สองแล้วสองละ
เอาได้สองบ่
อ่า
โอ้
ทุ่ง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  เอาได้ทุ่งเอาได้ทุ่งบ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้ามันเมื่อยมันเฝ้าเขาเป็นตอนแล้วบ่ต้องเฝ้า
มันจะเป็นน้ำเนียนแหละท่านเถียน มันอยู่ทั้งล่มระบาดนี่
เตะบางเตะนั่นแหละ
มาห่างไกลมันในหลักหาต่อศูนย์พัน
มานี่มา ไปเอาบอลไปไปบอลเออเอาได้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 
ทั้งคู่ขอเสียงกองเชียร์หมู่เก้าร้อย
เอาได้เอาได้ มันไม่ยื่นเออ
โอ้กำลังใจยังเหนียวแน่นนะ
โอ
เป็นเกมกีฬาลูกกลมๆมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
้
เตะออกเตะออกไว้เตะออกเลย
เข้าก็ ทำดีที่สุดแล้ว
เตะไปเตะไปเตะเตะเตะ
โอ้
ดูในครึ่งเวลาหลัง
เกือบเกือบ เกือบเขาเขาเขาเห็นนี่เดี๋ยวตาย
การกลางเช็คความพร้อม
มึงเหนียวคือมึงบ่อาบน้ำเนี่ย ที่หลังบ่ต้องอาบน้ำแม่ประตูน่ะมันสิได้เหนียวเหนียว
ดูตัวผู้เล่น
เขาแม่นี่ตายเบิดแล้วก่อน
ให้เรียบร้อยผู้รักษาประตูพร้อม
ใจเย็นใจเย็น ปล่อยปล่อยไปไม่ต้องแล่นปล่อยไป หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เนี่ย โอ้ยข้าได้ไปยื้อเขาอยู่ เสียดายแท้
คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะผู้จัดการทีม หมู่หนึ่งและหมู่ห้า หาลูกทีมมา เตรียมตัวให้พร้อมนะครับไปวานเข่าอยู่ใส่ไปตาม
เอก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 
ต่อยกัน ผมก็จะได้เล่นก่อนเปิดเข้ามาตรงกลางเปลี่ยนเกมเล่นใหม่ไว้อย่างนั้นเราเริ่มต้นไปจากกองหลัง เปิดได้ปีกขวาไม่ผ่านผู้เล่นของหมู่เจ็ด โลกนี้ ว่าที่ร้อยตีอภิวัฒน์นะโลกโลกนี้ ทุ่มขึ้นมา หกเก้า
โบกโบกโบกเสียสีสมโบกอย่างเดียว
เออแปลว่าตรงกลางไม่ผ่าน ผู้เล่นหมู่เจ็ดได้ลูกให้เบอร์ยี่สิบหกเบอร์ยี่สิบหกได้ลูกล็อกหลบ
นาตุนโบกอย่างเดียว
อภิวัฒน์ลูกนี้ออกไปซะแล้ว ให้หมายเลขสิบเจ็ดทุ่ม ดี ผมคืนหลังมาหาจังหวะเปิดไม่ผ่านผู้เล่นเบอร์เก้าทับจะวิ่งลงตัวเกมเร็วแต่ไม่ทันถึงกองหลังของหมู่เจ็ดสกัดไว้
อ่ากันไว้กันไว้
ไม่ดีนะเบอร์สิบสี่ ล็อกหลบทีสองที ดึงมาด้านปีกซ้าย
เร็วเร็วเร็ว
ผ่านเข้าไปหรือไม่ผ่านไป
เร็วเร็วเร็ว
กองหลังเบอร์สิบสี่ต่อให้เบอร์สิบสี่อภิวัฒน์อภิวัฒน์ได้ลูกดึงเข้าไปตรงกลางเบอร์สิบเจ็ดตอนขึ้นเบอร์สิบเจ็ดทันหรือไม่ทันได้หรือไม่ได้
เร็วเร็วเร็วเออเออ เร็ว
ล็อกหลบสองสามทีไม่ผ่านกองหลังของหมู่เก้า
ปึ๊บปึ๊บเร็วไอ้ไอ้ไอ้
ลูกฟาวไว้อย่างนั้น
เอาบ้านที่ละเอาบ้านที่ละ
ในขอบเขตโทษหรือเปล่าฟังกรรมการกลางนะครับ
เตะออกเลยเตะออกเตะออกเตะออกเลย
เออ
ดูไม่ทันตรงนี้ต้องเปิดรีเพลย์ ตัดสินกลางว่าเป็นลูกโทษ
เตะออกอย่างเดียวไม่ต้องไปสน หมดเวลาแล้วเออ
เนี่ย โอ้
วีรวินเป็นผู้สังหาร
โอ้จะได้มาไม่ทันเวลา
ถ้าลูกนี้
สองหนึ่ง
ถ้ายิงเสาสองนะ
หมู่สามกับหมู่ไหน
ก็จะกินละเสาคนละมันออกข้างนอกที่ละกอมันหวาน
ฮะ หมู่เอากับหมู่ไหน
วีรวิน ชินวงศ์เป็นลูกตั้งเตะจากแดนประตูของหมู่เก้า
สองมี มีสองหมู่ไหน
เปิดขึ้นมาตรงกลางไม่ผ่านผู้เล่นของ หมู่เจ็ดหมู่เก้าได้ลูกสกัดลูกนี้เบอร์ยี่สิบเก้ากองหลังของหมู่เก้าสกัด
เออเก่งเว้ยเก่ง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  โอ้ยเสียดายเสียดาย
ตีลูกออก
เอ้ยเก่ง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 
ทุ่มยกขาว่าสั้นเฝ้าหำแป้ทุ่มเลย
เจ้าเจ้า โอ้ยมาว่าท่านข้าไปยิงเขาอยู่ โอ้ยแน่นอนนะวะ จังสี่แม่เรียนหกวันนี่สี่แล้วนี่บวกอย่างเดียว
หมู่เจ็ดจะได้ทุ่ม
เออ
หมายเลขยี่สิบหกทุ่มสั้นๆให้เบอร์สิบสี่เบอร์สี่ล็อก
แจ๋ว แจ๋วแจ๋วเลยนาตุนชุดนี่แจ๋วเลย
เปิดเข้ามาตรงกลางตรงกลางไม่ผ่านกองหลังหมู่เก้าสกัดไม่ได้ เป็นลูกตั้งเตะของหมู่เก้า เปิดยาวขึ้นมาไม่ผ่านผู้เล่นของหมู่เจ็ดหมายเลขหกคืนหลัง นำชิงกันมากองหลังกองหลังหมู่เจ็ดได้ลูก ที่หมุนมาตรงกลางตรงกลางล็อกหลบเบอร์สี่สิบสี่ดึงมาทางด้านปีกซ้าย มองหาเพื่อนล็อกหลบทีสองทีดึงเข้ามาตรงกลาง ผ่านกองหลังหมู่เก้าหรือไม่ดึงเข้ามาเบอร์สี่สิบสี่สะดุดลูกนี้